เอาละฮะจบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับยูโรปาลีกนะครับลิเวอร์พูลครับยุติเส้นทางของพวกเขาไว้ที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเท่านั้นนะครับนี่คืออีกหนึ่งรายการที่ลิเวอร์พูลต้องจบเส้นทางลงแล้วนะครับรูปเกมผลการแข่งขันหรือว่าทิศทางของทีมจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับกับ เจาะหลังเกมครับช่วงนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ New Suzuki XL7 Hybrid ครับ Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทายด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทนะครับพร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วันหรือว่าจะเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็ได้นะครับเดือนละ 8,146 บาทเท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษครับวันนี้ฮะจนถึง 30 เมษายนนี้เนี่ยรายละเอียดเนี่ยสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th หรือว่าจะสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับเอาละครับเรียบร้อยครับอย่างที่บอกครับลิเวอร์พูลยุติเส้นทางของตัวเองครับที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกผมว่าก็เป็นสิ่งที่หลายคนน่ะ เหมือนกับทำใจแล้วก็รู้กันไว้อยู่แล้วครับจากผลการแข่งขันในนัดแรกที่แพ้คาบ้านไปก่อนถึง0-3เนี่ยเพราะฉะนั้นการมาเล่นที่บ้านของอตาลันตาเกมนี้เป็นเกมที่ยากแน่ๆนะครับถึงแม้ว่าผลการแข่งขันครับลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้ด้วยการชนะ1-0นะครับได้ประตูต้นเกมจากจุดโทษของโมซาลาห์ก็ตามนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่เพียงพอครับเพราะว่าช่องว่างที่พวกเขาทำผิดพลาดไว้เยอะเหลือเกินในเกมแรกมันส่งผลให้เกมนี้ไม่มีผลอะไรนะครับโอเคครับมาพูดกันถึงเรื่องของ เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงรูปเกมของเมื่อคืนกันหน่อยก็แล้วกันนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้เนี่ยขออนุญาตเริ่มจากตัวผู้เล่นก่อนก็แล้วกันนะครับตัวผู้เล่นเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็มีการปรับเปลี่ยนในบางตำแหน่งจากที่พวกเราคาดการเอาไว้นะครับในแนวรับเนี่ยไม่มีอะไรพลิกโผนะไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์แนวรับแบ็คขวาเป็นเทรนต์ จำเป็นจะต้องลงตัวจริงครับถึงแม้สภาพร่างกายจะยังไม่ 100% ก็ตามคู่เซนเตอร์เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟันไดเหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายเป็นอันดูโรเบอร์สันในแดนกลางครับโดมินิกโซบอสไลเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และมีเคอร์ติสโจนเล่นร่วมกันเป็นมิดฟิลด์3คนในแดนกลางนะครับส่วนในแดนหน้าครับ ก็เป็นหน้าที่ของ โมซาร่านะครับโคดี้กักโปนะฮะเล่นร่วมกันนะครับแล้วก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา อาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาแสดงออกถึง character ที่ยังต้องการเป็นผู้ชนะที่ยังต้องการจะผ่านเข้ารอบต่อไปอยู่นะครับโอเคครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมด้วยความมุ่งมั่นคึกคะนองเรียกว่าอยากเป็นผู้ชนะแหละอยากกลับสู่เส้นทางให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งก็ทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ได้ประตูจากจุดโทษของโมซาร่านะครับแต่ว่า เมื่อรูปเกมผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าอตาลันตาเองก็เริ่มที่จะเห็นช่องทางว่า พวกเขาจะเล่นกับลิเวอร์พูลยังไงรับมือกับลิเวอร์พูลแบบไหนนะครับโอเคครับวิธีการที่อตาลันตาใช้ในเกมแรกนั่นคือการเล่นแบบโอ้แทบจะประกบตัวต่อตัวเลยครับลิเวอร์พูล set up build เกมขึ้นมาจากแดนหลังแทบจะไม่ได้เลยโอเคเกมนี้ลิเวอร์พูลพยายามแก้เกมด้วยการมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นในจังหวะเปิดเกมรุกบ้างมีการขยับโรเบอร์สันวิ่งตัดเข้ามาในบ้างในจังหวะที่ผู้เล่นของอตาลันตาพยายามจะบีบ pressing สูง man to man ก็พยายามใช้วิธีนี้แล้วก็เอาตัวรอดมาได้ในครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยโอเคผลการแข่งขันมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดการเอาไว้แต่อย่างน้อยๆเราได้เห็นปฏิกิริยา reaction จากฟอร์ม 3-4 นัดหลังครับว่าลิเวอร์พูลยังคงมีจิตใจที่อยากจะเป็นผู้ชนะอยู่ถึงแม้ว่าณตอนนี้สภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจดูเหมือนจะยังไม่พร้อมก็ตามนะครับซึ่งพอเริ่มครึ่งหลังได้แล้วช่องว่างมันยังเป็นแค่ลิเวอร์พูลนำ 1-0 เนี่ยผู้เล่นอตาลันตาผมเชื่อว่ามันมีความมั่นใจมากขึ้นตัวมันโตมากขึ้นครับเพราะรู้แล้วว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้นะครับยิ่งครึ่งเวลาหลังครับเกมรุกของลิเวอร์พูลหายไปเลยครับแล้วก็แทบจะไม่มีจังหวะได้ยิงไม่มีจังหวะอันตรายอะไรอีกเลยนอกจากประตูที่ได้จากจุดโทษของโมซาลาห์โอเค มันมีจังหวะที่โมซาลาห์ได้หลุดเดี่ยวได้กระดกข้ามผู้รักษาประตูแต่ก็หลุดกรอบแล้วก็ไม่ใกล้เคียงกับการจะเป็นประตูเลยนะครับนี่คืออีกหนึ่งเกมที่ ต้องยอมรับว่าโมซาลาห์ ต่ำกว่ามาตรฐานครับแล้วก็ เป็นการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานของโมซาลาห์หลายนัดแล้วนะครับหลายนัดมากๆแล้วครับถ้าไล่มาก็นัดตั้งแต่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยโมซาลาห์ ต่ำกว่ามาตรฐานทุกเกมเลยครับโอเคได้ประตูเนี่ยมันได้ประตูจากจุดโทษมันก็เป็นไปตามหน้างานอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปดูกันถึงรายละเอียดของเกมโมซาลาห์ดูเหมือนจะ ไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดของเขาเลยนะครับณวินาทีนี้ณตอนนี้แล้วก็พานให้นึกไปถึงว่า จบฤดูกาลนี้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันครับโมซาลาห์อาจจะจบเส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลไปด้วยก็ได้อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะเพราะว่าอาจจะเจอร์เก้นคล็อปหนึ่งอาจจะเจอร์เก้นคล็อปก็ไปด้วยเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่อยู่ด้วยบวกกับทีมต้องมีกุนซือคนใหม่ต้องมีผู้จัดการทีมคนใหม่ไม่รู้ว่าต้องการสร้างทีมในแบบของเขาเองซึ่งในแบบของเขาเองจะยังมีโมซาลาห์ในฟอร์มการเล่นแบบนี้อยู่หรือเปล่าแต่ไม่ได้หมายความว่าโมซาลาห์ ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปขับไล่โมซาลาห์นะโมซาลาห์ยังคงเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะยังเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้มากที่สุดในเกมรุกของลิเวอร์พูลและชั่วโมงนี้เนี่ยแล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดถึงซาลาห์ในแบบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าผมอยากจะขายเขาหรือว่าอยากจะไล่ให้ออกไปจากทีมหรือว่าไปโยนความผิดให้กับซาลาห์นะเพียงแต่ว่ามองตามรูปเกมมองตามรูปการสถานการณ์ต่างๆนานามีโอกาสเหมือนกันที่โมซาลาห์อาจจะ อยู่กับทีมไปฤดูกาลสุดท้ายก็ได้นี่คือการคาดเดาของผมเมื่อทุกอย่างมันจบฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะต่อทั้งโมซาลาห์เองต่อทั้งตัวสโมสรแล้วก็รวมไปถึงต่อทั้งหัวจิตหัวใจของแฟนบอลด้วยนะครับ ที่เหลือครับนักเตะคนอื่นๆโคดี้กักโปมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่พยายามครับเราเห็นได้เลยว่ามีความพยายามอยู่ในทุกจังหวะเพลย์การเล่นของโคดี้กักโปครับแล้วก็เมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าทำได้ดีนะทำได้ดีถึงแม้ว่ามันจะมีบางจังหวะที่มันแบบ สมกึกสมกักบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ยังเป็นคนที่ ดูแล้ว ยังคงเป็นคนที่ โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดของทีมลิเวอร์พูลใน 3-4 เกมหลังก็แล้วกันผมใช้คำนี้ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเกมที่มันไม่ดีแหละแต่ว่าช่วง 3-4 เกมหลังที่ทีมฟอร์มตกลงมาทุกๆคนย่ำแย่เนี่ย โคดี้กักโปคือหนึ่งในคนที่ทำแล้วดีที่สุดในทีมนะครับส่วนในแนวรับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าบอลส่วนใหญ่มันอยู่ในการครอบครองของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนานๆอตาลันตาจะโต้ขึ้นมาทีแต่ว่าโต้มาแต่ละทีก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีความผิดพลาดนะครับในเกมนี้เนี่ยแนวรับลิเวอร์พูลก็ยังคงมีความผิดพลาดเหมือนทุกๆนัดนั่นแหละเพียงแต่ว่านัดนี้เนี่ย อตาลันตาเขาวางหมากมาแบบนี้ครับเขาไม่จำเป็นต้องยิงประตูเพิ่มก็ได้เอาพูดตามตรงแล้วเขาก็รอให้ลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลรอให้ลิเวอร์พูลบุกเข้าทำบุกเข้าใส่โต้ได้เขาก็โต้โต้ไม่ได้เขาก็ไม่โต้ เขาก็เล่นไปตามเกมของเขาครับอตาลันตาซึ่งครึ่งเวลาหลังเนี่ยยิ่งเป็นเกมที่ง่ายของอตาลันตาเลยเพราะว่าพละกำลังที่ลิเวอร์พูลใส่ไปในครึ่งแรกเราไม่ได้เห็นอีกเลยในครึ่งเวลาหลังนะครับนี่คืออีกหนึ่งเกมที่ผมยังใช้คำว่า เป็นเกมที่ต่ำกว่ามาตรฐานถึงแม้ว่าเราจะได้เห็นความ ใจสู้ของนักเตะในทีมความใจสู้ของแฟนบอลที่ตามไป700กว่าคนเราได้เห็นแหละครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วโดยมาตรฐานของซีซั่นนี้เนี่ยมันควรจะดีกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นอีก6เกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้นี่คืออีกหนึ่งรายการที่มันยังพอจะได้ลุ้นอยู่ คงต้องบอกว่าต้องใส่เกินร้อยแล้วครับเพราะถ้า 100% แล้วมันได้เท่านี้เนี่ยมันไม่พอแน่ๆครับเพราะว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการมากกว่า 100% ในการ ลงเล่นในทุกๆเกมนะครับเอาละครับเกมนี้สุดท้ายมันผ่านไปแล้วจบลงไปเรียบร้อยชนะ 1-0 แต่ว่าตกรอบก็เป็นไปตามผลของการแข่งขันครับในเมื่อผลการแข่งขันนัดแรกมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ต้องยอมรับว่าเกมนัดที่2มันทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกับอตาลันตาไม่ใช่งานง่ายแน่ๆซึ่งก็เป็นไปตามนั้นครับเพราะฉะนั้นล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ว่ากันใหม่ลุยกันใหม่มันยังมีอีกหนึ่งรายการให้พวกเราได้ลุ้นกันถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนต่อให้ บรรดาแฟนๆทีมอื่นจะสนุกปากหัวเราะขบขันกันกับเรื่องต้องลุ้น4แชมป์สุดท้ายจะเหลือแชมป์หรือ2แชมป์ไม่ต้องไปสนใจอันนี้มันเป็นมุมมองของทีมอื่นๆอยู่แล้วซึ่งเราต้องเคารพการ เขาเรียกว่าการพูดของหรือว่าเคารพความคิดเห็นของทีมอื่นๆด้วยเป็นธรรมดาฮะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ของทีมอื่นๆแล้วทีมโน้นทีมนี้ทีมนั้นได้ลุ้น4แชมป์ค่อยๆหายไปมันก็คงเป็นเรื่องสนุกปากของพวกเราเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย เรารู้ตัวเองดีครับว่าเราอยู่ในสถานะแบบไหนครับณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการได้1แชมป์2แชมป์หรือไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ตามแต่เราจงภูมิใจกับซีซั่นอันยาวนานนี้ครับกว่าเราจะผ่านจุดนี้มาได้กว่าเราจะได้มา1แชมป์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆและตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่ว่าเราจะหมดหวังในพรีเมียร์ลีกซะทีเดียวครับร่วมแรงร่วมใจลุยกันต่อฮะลุยกันต่อยังใช้คำเดิมครับยังไงเราต้องลุยกันต่อกับ6นัดที่เหลืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับแล้วรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปยืนอยู่ตรงจุดไหนนะครับบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ นิดนึงก็แล้วกันเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าพวกเราทำให้สถานการณ์ของตัวเองมันยากลำบากจากเกมที่แล้วนะครับยังไงก็ยินดีกับอาตาลันตาด้วยพวกเขาสมควรเป็นทีมที่ชนะแล้วก็ผ่านเข้ารอบอยู่แล้วครับไม่ว่าผลการแข่งขันนัดนี้จะออกมาเป็นแบบไหนสุดท้ายสกอร์รวม 3-1 มันสมควรที่จะเป็นอาตาลันตาที่ผ่านเข้ารอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าโดยรวมแล้วเขาชอบเกมนี้มากๆชอบความมุ่งมั่น ชอบความกระหายที่ลูกทีมแสดงออกมาในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่เจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่ามันน่าเสียดายครับที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้ใน2ครึ่งนะครับซึ่งเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าถ้าครึ่งหลังเราเล่นได้แบบครึ่งเวลาแรกก็อาจจะมีประตูที่2ขึ้นมาแล้วถ้าได้ประตูที่2เราอาจจะมีลุ้นมากกว่านี้ซึ่งสุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่าเราไม่สามารถทำได้เหมือนในครึ่งเวลาแรกเพราะฉะนั้นสกอร์ 3-1 ผลรวม2นัดก็สมควรแล้วที่เป็นอตาลันตาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเจอร์เก้นคล็อปบอกว่ามันเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนครับ ผิดหวังแน่นอนครับที่ตกรอบแต่ว่าก็มีความสุขกับช่วงเวลาส่วนใหญ่ของเกมแล้วก็มีความสุขกับการที่ทีมกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนกัปตันทีมครับเวอร์จิลฟันไดครับก็บอกว่าอยากให้ทุกคนมองในแง่บวกไว้ว่ามันเป็นเกมที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรากลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งแต่ในด้านความรู้สึกครับก็ต้องยอมรับครับว่านักเตะในทีมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีไม่ได้รู้สึกดีใจกับชัยชนะเลยเพราะสุดท้ายพวกเราตกรอบแต่ว่าจะ เวอร์จิลฟันไดครับบอกว่าพวกเราเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากร่วมกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเวลาที่เราต้องร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับตัวเขาเองก็ผิดหวังไม่ต่างจากทุกๆคนครับแต่ว่าณตอนนี้ไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งเสียใจมานั่งเศร้าโศกอะไรมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นต้องเดินทาง ลุยกันต่อเดี๋ยวเจอร์เก้นคล็อปจะต้องพาลูกทีมแล้วก็รวมไปถึงเวอร์จิลฟันไดจะต้องบอกกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมครับกับการไปเล่นในลอนดอนกับฟูลแลมในเกมวันอาทิตย์นี้นี่คือ หมุดหมายต่อไปของลิเวอร์พูลครับที่จะต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ ไม่ว่าจุดหมายตรงนั้นมันจะเป็นการได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์แต่นี่คือการเดินทางอันยาวนานของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ พวกเขายังต้องการกำลังใจอยู่ครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ก็บอกแบบนี้นะครับ ยังต้องการทุกหัวใจของแฟนบอลอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องลุยต่อฮะ แล้วก็ว่ากันไปทีละเกม ทีละเกม ทีละเกม โอเค ถ้านัดหน้ามันสะดุดอีกเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันคงยากแล้ว แต่หวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน แล้วพอเรามาลุยกันต่อสู้กันต่อครับ เดี๋ยว วันอาทิตย์เรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะกับ พูดคุยก่อนเกมนะครับ ส่วนเกมนี้หลังเกมใครคิดเห็นอะไรแบบไหน ลองส่งมาพูดคุยกันได้ ใครอยากให้ทีมปรับเปลี่ยนแบบไหนลองแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ ในเกมวันอาทิตย์กับเกมพรีเมียร์ลีกที่จะต้องไปเยือนฟูลแลมก็แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในวันอาทิตย์นะ แล้วก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของ JACKLEKK ด้วยก็แล้วกันนะครับอ่ะลุยกันต่อพวกเรา